อะแฮม ชูชี่พี่ร้องเพลงให้ฟังเขาเปล่า
นะ เพราะมากเลยนะ จับมือ
เอาไหมชูชี่ ใช่เดี๋ยวฮ้องเพลงให้ฟัง
ฮ้องเลยครับร้องฮ้องเลย
แค่นี้แล้วกัน อย่า เพราะเมื่อใดที่มี
สวัสดีครับอ้ำ
ความรัก
Wow.
ฉันจะต้องเป็นคนที่เสียใจ ไม่ว่าใคร ก็ทำกับฉันอย่างนี้ เสมอไป เมื่อได้สิ่ง ที่เขาต้องการ ฉันไม่อยากจะมีความรัก ไม่มีเหลืออีกแล้วสิ่งนั้น กับใคร อยากเป็นคนที่ทำร้ายฉันคน
ขนลุก
ต่อไป อย่าเป็นฉันเลย จบแล้วขอบคุณที่รับฟังอ๋อได้ยินแล้ว
หนูบอกว่าหนูอยากฟังเพลงจอร์จกับชายค่ะ
อ๋อ ร้องว่า คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา
Wow.
รับรองไม่มีมากมาถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นโจรเธอก็จะเป็นซาร่า แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหม เพราะเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร จบแล้ว
โอ้โอ้ขนลุกฟู่ฟู่เลยนะ
ปวดขี้เบอ
เพราะมากเลยนะ